สวัสดีค่ะ ก็มาถึงคลิปนี้นะคะ หนูจะมาสอนวิธีการ เขียนคิ้ว ที่ใครๆหลายคนรอดูอันนี้คือคิ้วที่นมไม่ได้เขียนนะคะ จะสังเกตว่ามัน บางเบา มัน มัน มันไม่มีเลย มันเล็กมากนะคะ ฮัลโหล นี่ก็ไม่มีคิ้วเหมือนกันนะ ใช่ไหม ดูเลยให้หนูขอดูหน่อย ขอดูคิ้วหน่อย โอเค มา นี่ไง คนไม่มีคิ้วแววแวว โอเค มาเข้าเรื่องของเราดีกว่า ก็วิธีการเขียนนะคะ ก่อนที่จะเขียนเราก็ต้องมีอุปกรณ์ เตรียมอุปกรณ์ก่อนนั่นก็คือ ดินสอเขียนคิ้วนะคะ ยี่ห้อที่เราใช้ แปรงปัดคิ้ว หนูใช้แบบ ปลายหักอะดูสิด้วยความแบบงกไง ไม่ซื้อ ไม่มีเวลาซื้อ จริงๆเปล่าอ้าง งก ปึงตัง นี่ ที่ปัดคิ้วนะคะ วิธีการง่ายๆเทคนิคของหนูก็คืออันนะ แป๊บนึงนะคะ อ่า เห็นสังเกตหัวคิ้วนะคะ ว่าอยู่ตรงปีกจมูกพอดีหรือเปล่า นะ แล้วก็ mark mark ไว้ mark ไว้ อย่างนี้นะ ขออนุญาตนะ มันไม่ถนัด นี่นะ mark ไว้นะคะ ชืด mark เบาๆนะ ไม่ต้องแบบ mark แรง เอ้ย กล้องหล่น รถถัง กรุณา เข้าใต้เตียงเบาๆหน่อยจะได้ไหม โอเค เดี๋ยวนะ อ่ะ พิงพิง อ่ะ หัวคิ้วนะคะ mark ไว้นะ ต่อต่อ ขี้เกียจอัดใหม่แหละ อ่ะ ทีนี้ หางคิ้ว สังเกตหางคิ้วนะ กับ ขอบตานะคะ ไม่รวมขนตานะคะ ไม่รวมอายไลเนอร์นะ เอาหัวตาขอบตาเนี่ย วัดกันเลย นี่ จุดไว้ mark จึ๊ก หางคิ้วเราจะต้องมาถึงตรงนี้ มันจะเป็นตำแหน่งที่ perfect ไม่โป๊ะไม่หลอก ปึ๊บ เห็นว่าทรงคิ้วนกมีทรงอยู่แล้ว จริงๆแล้วพยาบาลที่ ที่คลินิก ทำให้นะคะ ชื่อพี่ฝน ยังไงมาลองแวะไปหานางได้ เพราะนางเป็นมือนวดที่เลิศสุดๆ นวดแล้วหลับเลย นวดดีมาก โอเค ทีนี้ พอได้ หัวและหางใช่ไหม ทีนี้เราก็เริ่มเขียนเลย ปึ๊บ ไปถึงหางนะ ถ้ามันเลยเส้นไม่เป็นไรเก็บไว้ก่อนนะคะ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งไปจับมัน เดี๋ยวจะมีวิธีการ ตกแต่ง ให้มันเป๊ะ ว่าง่ายว่าเราก็ต้องมีทรงคิ้วที่ดีนั่นเอง คือกันไว้แล้ว ทรงนะ อ่ะ เราใช้วิธีการเขียนโครงไว้ก่อน ก่อนที่จะระบายสีข้างใน เขียนไว้สองข้างก่อนนะ เขียนโครงก่อน เพราะว่าถ้าระบายไปเลยเนี่ย เขียนมาสองข้างมันไม่เท่ากันใช่ปะ มันก็ไม่สามารถ ลบได้ แล้วก็ต้องล้างหน้าใหม่ ลองลองพื้นใหม่ แต่งใหม่ สรุป ไม่ต้องไปไหนแล้ว อ่ะ เท่ากันปะ ไม่เท่า ข้างนี้ใหญ่กว่า ก็ ดูสิ ไม่เท่าตรงไหน ข้างบน หัวคิ้วต้องเป๊ะมากนะจริงๆ วันหนึ่งเขียนคิ้ว เริ่มต้นเคยเขียนคิ้วแบบนานมาก ครึ่งชั่วโมงได้ หลังๆมาเริ่มชิน เขียนแค่สิบนาที ห้านาที แอล ได้โครงแล้ว ทีนี้หางนะ ลงเต็มที่เลย กดหนักๆ เออ หัวตรงนี้ยังไม่ต้องนะ ยังไม่ต้องสนใจ เดี๋ยวค่อยมาระบาย อ่ะ หางนะระบายไปเลยเต็มที่ เข้มๆ คือ บางคนถามว่าทำไมนกถึงแบบชอบทาคิ้วแบบ เข้มๆหนาๆ เขาบอกว่า มันเป็นมิติลี้ลับบนหน้า เพราะ ทำให้หน้าแลดูเล็กลง <laughs> จริงๆ จริงๆ มั้งนะ ไม่หรอกเป็นคนชอบแบบ ชอบหนังตาเข้มอยู่แล้วอะ รู้สึกว่าถ้าทาคิ้วอ่อนมันไม่เข้ากันอะ มัน มันแลดูโอเค เพราะว่าผมเรามันก็ออกสีแดงสีสว่างแล้ว ฉะนั้น คิ้วเรา เป็นคนไทย สัญชาติพม่า ฉะนั้นต้องเข้ม จะธรรมชาติมาก เนี่ย ยังไม่เท่าใช่ไหม ไม่เป็นไร เอ๊ะ หาแปรงที่ไม่ใช้ที่แบบ แบนๆนะ เอาไว้แตะแป้ง แป้งที่มันเป็นแบบแป้งพัฟของเรานะคะ เนื้อแบบนี่สุดละ ก็เกลี่ยตาม หัวขอบขอบที่มันแบบเราลากเส้นแบบมันเกินมานะ เก็บออกให้หมด ใต้ท้องคิ้วนี่ ถ้าอยากให้คิ้วมันดูเด่นขึ้นมาก็ ทาอายแชโดว์นะคะ ที่มันสีแบบสว่างๆเราใช้สีนี้เนาะ เห็นปะ สีซิน ทาใต้ ท้องคิ้วเนาะ ก็เป็นการเหมือนเก็บส่วนที่เกินมาด้วย แล้วก็ทำให้คิ้วดู เด่นขึ้น เทคนิคนี้ ไม่หวงเอาไปทำกันได้ เสร็จปั๊บ แปรงแปรง blend ให้มัน smooth และ แลดูเป็นธรรมชาติ ให้มากที่สุด จะสังเกตว่านกไล่จากหัวไปหางนะ หางจะไม่ค่อย blend เพราะว่าจะให้เกิดความ มีมิติคือคิ้ว สว่างไปเข้ม เป็นการไล่สีที่ดี อย่างนี้ ข้างนี้ เห็นไหมอ่ะ อืม จะนี่นะ ปึ๊บ เก็บ โอเคไหม ยาวไป อ้าว ใช้แปรงจุ่ม แป้ง เพราะมันสีใกล้เคียงแล้ว ที่สุดแล้ว ไม่ต้องเปลืองตังค์ ซื้อ อายแชโดว์ สีสว่าง เราใช้แป้งพับก็ได้ ไม่เปลืองตังค์ นั่นไง หลังมาเริ่มทำธุรกิจแล้ว รู้สึกเสียดายตังค์ ทำงานเหนื่อย กินของแพงมากไม่ได้ กินข้างทางแม่งเลย ก๋วยเตี๋ยว ข้างทาง อนุสาวรีย์ และห้วยขวาง กินของเปลืองตังค์แล้ว แพง แอว เท่ายัง แต่งนะ ปั๊บ เอานี้มาแต่ง สีน้ำตาล นี่ เสร็จละ นี่ก็เอานี่เครส ปัดคิ้ว ให้มันดูแบบไม่เข้มมาก drop drop ความเข้มลงมา นิดนึง แต่ก็ไม่ใช่เอาน้ำตาลแบบแดงนะ เอาน้ำตาลแบบ นิดนึงอะปัดนะ ปัดขึ้นนะคะ ปัดขึ้นนะ ไม่ใช่แบบปืดไปเลยนะ ปัดแบบเนี้ย ปืดปืด ปืด มันจะดูแลแบบคล้ายคลึงธรรมชาติที่สุดเห็นไหม และ ก็ ขอเก็บความเรียบร้อยอีกสักนิด ด้วยแป้งพับเหมือนเดิมกับแปรง ป้ายแบบอย่างเงี้ย แบบไม่ใช้สีมาแล้วนะคะ แล้วก็อายแชโดว์สีสว่าง ทาใต้คิ้ว ท้องคิ้วนะ ไล่ไปจนถึงหางนะคะ เก็บ ทาตาไปด้วย เติมสว่างให้หัว สวยสวย นี่ เก็บด้วยแป้ง นะ หางที่มันมีแบบเกินๆมาก็เก็บ ปรึ๊ด นี้นะ เห็นไหมว่าคิ้วเรา มีคิ้วแล้ว คิ้วที่แบบ เขียนเอง เหมือนเหมือนสามมิติ แต่มันคือวิธีการเขียนคิ้วของนกนะ นกก็ชอบ ชอบคิ้วแบบอย่างเงี้ย มันดูแลดูแบบธรรมชาติอะคือไม่ติดขนตาก็ ก็โอเคอะไรเงี้ย มีคิ้วช่วย ติดขนตาก็ดูแบบ สาวแบบแขกๆคมๆนิดนึงนะคะ โอเค หายสงสัยกันแล้วนะว่าวิธีการเขียนคิ้วยังไง ก็ยังไง ถ้าใครมีเคล็ดลับอะไรดีๆ ก็อย่าลืมมาแบ่งปันแล้วก็แท็กมาหานกด้วยนะคะ ส่วน เอ่อมีอะไรที่พอจะแชร์กันได้ แล้วก็เป็นประโยชน์กับ ทุกคนที่ follow และติดตามนกมาตลอดนะคะ ก็บอกกันมาได้ถ้ามีเวลาก็จะมานั่งรีวิวให้เหมือนเดิมนะคะ ก็ขอโทษด้วยที่คลิปนี้ สิบเอ็ด นาที ยาวอีกแล้ว โอเค วันนี้ก็ไปละค่ะ บ๊ายบาย